เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะคุณเฟิร์น วรรณภานะคะเพื่อนสนิทของคุณแอนนานะคะได้เข้าไปเยี่ยมคุณแอนนาในเรือนจำค่ะหรือว่าโรงพยาบาลทัณฑสถานนั่นเองค่ะซึ่งคุณเฟิร์น วรรณภานะคะก็ได้ออกมาอัปเดตว่าคุณแอนนาเนี่ยไม่สบายจริงๆค่ะแล้วก็อาการหนักด้วยนะคะเพราะว่าคุณแอนนาเนี่ยไปเห็นว่าเพื่อนข้างๆเนี่ยที่อยู่ร่วมกันเนี่ยที่เป็นผู้กำกับชื่อดังนะคะเสียชีวิตค่ะแล้วคุณแอนนาเนี่ยก็พยายามที่จะคิดสั้นอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยทางราชทัณฑ์เนี่ยได้แจ้งว่าจะมีการรักษาโดยการช็อตไฟฟ้าค่ะซึ่งงานนี้นะคะคุณเฟิร์น วรรณภานะคะก็ได้ขอกำลังใจนะคะจากทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยส่งให้กับคุณแอนนาค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ยังคอยส่งข่าวของคุณแอนนาให้ทุกคนได้ทราบนะคะหลังจากที่คุณแอนนาต้องเข้าเรือนจำสำหรับคุณเฟิร์น วรรณภาที่ล่าสุดได้โพสต์คลิปกำลังจะไปเยี่ยมคุณแอนนาหลังทราบข่าวว่าป่วยหนักพร้อมกับอัปเดตคลิปอาการป่วยของคุณแอนนาให้ทุกคนได้ฟังค่ะโดยคุณเฟิร์นนะคะได้เล่าว่าจะไปเยี่ยมคุณแอนนาที่โรงพยาบาลของเรือนจำค่ะเห็นว่าอาการป่วยหนักต้องอยู่โรงพยาบาลถึง1เดือนค่ะเลยว่าจะไปเยี่ยมขอดูอาการนิดหนึ่งค่ะหลังจากที่ไปเยี่ยมนะคะคุณเฟิร์นก็ได้มาอัปเดตอาการของคุณแอนนาให้ทุกคนฟังว่ามาอัปเดตเรื่องแอนนาให้ฟังนะคะที่บอกว่าแม่แอนป่วยต้องอยู่โรงพยาบาลของราชทัณฑ์เป็นเวลา1เดือนอาการก็คือหนักพอสมควรค่ะเพราะว่ามีภาวะอยากจะคิดสั้นตลอดแบบนี้ทุกวันทุกเวลาค่ะซึ่งแกนะคะได้เริ่มเครียดตั้งแต่มีข่าวของผู้กำกับคนดังเสียชีวิตค่ะเพราะว่ากินยาพร้อมกันทุกวันตอน2 ทุ่มหลังจากนั้นแกก็เครียดมาตลอดค่ะแกกลัวว่าแกจะทำสำเร็จเหมือนที่เขาทำตอนนี้แอนนาได้รับการรักษาถึงขั้นว่าต้องช็อตไฟฟ้าค่ะอาทิตย์หน้านะคะจะเริ่มรักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าเนื่องจากอาการหนักมากตอนนี้นางเครียดค่ะแล้วก็มีเสียงสั่นซึ่งเพื่อนๆนะคะก็ได้เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอกำลังใจจากทุกๆคนเพื่อส่งกำลังใจนี้ให้แอนนาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาอัปเดตเรื่องแม่แอนให้ฟังนะคะ ที่บอกว่าแม่แอนป่วย ต้องอยู่ โรงพยาบาลของราชทัณฑ์นะคะ เป็นเวลา1เดือน แต่ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่า อาทิตย์หน้านะคะ อัปเดตอาการมาแล้วก็คือหนักพอสมควรนะคะ ก็คือมีภาวะอยาก แบบเนี้ยทุกวัน แกเล่าว่าแกเริ่มเครียดตั้งแต่มีข่าวของ ผู้กำกับคนดังเสียชีวิต เพราะว่ากินยาพร้อมกันทุกวันตอน2ทุ่ม หลังจากนั้นแกก็เลยเครียดมาตลอดว่าแกกลัวว่าแกจะทำสำเร็จ เหมือน ที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แอนนาต้องใช้การรักษาถึงขั้นว่า ถึงขั้นที่ต้อง ช็อตไฟฟ้านะคะก็คืออาทิตย์หน้าจะเริ่มรักษาด้วยการช็อตไฟฟ้า เนื่องจาก อาการหนักมากนะคะอาการหนักมากตอนนี้นางก็ เครียดเพื่อนๆก็เลยไปให้กำลังใจกันแล้วก็วันนี้ ไปก็จะไปให้กำลังใจกันแต่สุดท้ายแล้วคือ เศร้า แล้วก็ ร้องไห้ทุกคนร้องไห้ทุกคนที่ไปนะคะเพราะว่าที่โรงพยาบาลเยี่ยมได้5คนนะคะก็ เป็นห่วง ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนะคะในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเป็นห่วง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ จะไปเยี่ยมตลอดถ้าว่างอะไรอย่างเงี้ย ดูแลเหมือนเดิมซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อของ ฝากเงินให้เหมือนเดิมนะคะก็ แอนนาก็ฝาก ความคิดถึงถึงทุกคนแล้วก็ฝากขอโทษผู้เสียหายทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวพี่เฟิร์นอัปเดตเพิ่มใหม่ นะคะวันนี้เดี๋ยวร้องไห้กลัวร้องไห้ไม่อยากร้องไห้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงทางมาดามเม้าท์นะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแอนนานะคะให้หายไม่สบายไวๆค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ป้าจ๋าต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ